สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะมาสอนพับหลอดหัวใจนะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นหัวใจน่ารักน่ารักเลยนะครับผมพับจากหลอดนะครับเราจะใช้หลอดแค่2อันเลยนะครับผมแล้วแต่เลยนะครับใครจะเอาสีอะไรก็ได้หมดเลยนะครับผมพับเป็นหัวใจก็สวยเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปเริ่มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพี่นนท์ด้วยนะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกเราก็แยกออกจากกันนะครับผมแล้วก็มาทาบอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับผมเฉียงแบบนี้นะ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราทำการพับ เหลืองขึ้นแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไป ชมพูขึ้นมาแบบนี้นะครับผมโอเคเราจะพับจากขวาไปซ้ายหมดเลยนะครับ จากขวาไปซ้ายหมดเลยนะครับนี่แบบนี้เราก็พับเหลืองเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็มาไขว้กับเหลืองตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่นะครับเราจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็พับชมพูเข้ามานะครับแล้วก็มาไขว้กับชมพูนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับเหลืองลงแบบนี้ปึ๊บแล้วก็มาไขว้กับชมพูนะครับปึ๊บ โอเค นี่นะครับพอได้แบบนี้นะครับ ให้เราพับเหลืองลงนะครับผม พับเหลืองลงปุ๊บ แล้วก็มาไขว้กับชมพูนะครับ ปุ๊บนี่ ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะได้หัวใจข้างแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับชมพูขึ้นนะครับแล้วก็มาไขว้กับชมพูนะครับนี่ ปุ๊บแบบนี้นะครับ โอเคขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็ให้พับเหลืองเข้ามาปุ๊บมาไขว้กับเหลืองตรงนี้นะครับ ปุ๊บนี่แบบนี้ครับผม นี่แบบนี้เราก็ได้หัวใจแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราพับชมพูลงปุ๊บแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็จับไว้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการตัดอันนี้ออกเลยนะครับผมตัดตามรอยเลยนะครับ ชึบนี่ตัดแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาตัด เหลืองอีก2อันนะครับผมตัดออกไปเลยนะครับ ปึ๊บนี่นะครับแบบนี้นะครับนี่ แล้วที่เราพับลงไว้เราก็เอาขึ้นมานะครับผมเอาขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอามาเสียบไว้ตรงนี้นะครับแต่มันยาวเกินไปนะครับผมมันยาวเกินไปให้เราทำการตัด ออกนะครับ ปึ๊บประมาณนี้นะครับผม ตัดออกประมาณนี้แล้วก็พับเข้า แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมนี่นะ ปึ๊บ ปุ๊บนี่นะครับผม โอเคนี่เป็นงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมหัวใจนะครับ นี่เป็นไง สวยงามเลยนะครับผมเราจะเอาไปติด ห้อยพวงกุญแจก็ได้นะครับติดหน้าตู้เย็นก็สวยนะครับเอากาวสองหน้าติดตรงนี้แล้วก็ติดหน้าตู้เย็นก็สวยนะครับผมตกแต่งได้หลายสีเลยนะครับผมแล้วแต่ความชอบเลยนะครับนี่ ที่พี่นนท์พับไว้นะครับก็มี 4 5 6 อันนะครับนี่เห็นไหม พอไปติดหรือห้อยพวงกุญแจหรือห้อยอะไรนะครับก็สวยหมดเลยนะครับนี่เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับหัวใจหลอดนะครับสวยหรือไม่สวยคอมเมนต์กันได้นะครับหรือว่าอยากให้พับคลิปอะไรเป็น คลิปต่อๆไปก็แนะนำกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ